และนี่คือเกมตกปลานะ ที่ ทำมาเราตัวเล็กเราเป็นเด็กไม่รู้เหมือนกัน นะครับ แต่วันนี้ใช้ปลาธรรมดานะ เป็นปลาพิกเซลนะครับ แล้วก็เบ็ดของเราก็ <laughs> มันเบ็ดมันงอขนาดนี้ เนาะแล้วตรงนี้มีคนตกเต็มเลย เนาะทุกคนเป็นเด็กนะครับ หัวโตหมดเลยเนาะ โอเค วิ่งได้ด้วย เราลองตกดูนะ โอ้ <laughs> อันนี้ฉันเป็นเบ็ด โอเค โอ้ ปลากินแล้วครับ โอ้ อ่าฮะ อะไรเมื่อกี้ เพิ่มลอยเร็วขึ้นหรืออะไร โอ้ เราได้ 25 XP นะ ได้ achievement นะครับ First Fish นะ แล้วเราก็จับได้ ปลาขวดนะ นี่โชว์ด้วย <laughs> โอเค แล้วเราก็ได้เป็น Ruby Dart นะครับ นี่ <laughs> ชอบการที่ตกอะไรก็โชว์ <coughs> อู้ ตัวใหญ่เลยครับ Sun Scale นะ นี่ โอเค อู้ อ้าว เห็นดึงอันนี้ โอเคเราไม่อัพแล้วนะ มีอะไรบ้าง อันนี้มี stat ของเรานะครับ โอ้ <laughs> เอาโอเค มีให้อัพเลยนะ มีอัพโชคนะครับ ขนาดปลา ปลา speed นี่คืออะไร แล้วก็ ขยะน้อยลงนะอันนี้ modify change อันนี้มันต้องพูดไงเดียว <laughs> เหมือนแบบว่าติด mutate อย่างนี้ป่าวะ แล้วก็จับเร็วนะ มี resilient เนาะ โอเค ปลาไม่ดิ้นมาก แน่นอนว่าเราต้องเอาเป็น เอาอะไรดีวะ มองว่าจะเป็นหมดเลย เอาลังมา ลังหมดเลย อันนี้คือปลาอะไรเนี่ย โอเค กด F อู้ For the love of God อะไรเนี่ย อ๋อใน favorite game นะครับ แล้วก็มี select all ด้วยนะครับเนี่ย Ruby ได้ขายได้6 บาทมั้งอะ <coughs> 10นะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่สุดนะ ขายได้10นะครับ10ใบปลาแล้วกันนะ Ruby Dart 8ใบปลานะครับ7 6 โอเค sell all ไปครับ แล้วมีทั้งหมด31นะ ตอนนี้ถามว่า store เหรอ อันนี้น่าจะเป็นของ Robux หรือเปล่า มีกระเป๋าตรงนี้นะ อู้ ผมชอบ UI อะไรอย่างนี้มากเลยนะ ส่วน อ่ะตรงนี้เป็นเอานิ้วคน เช็คเอาอันนี้น่าจะขายเบ็ดหรือเปล่าครับอู้ขายทุกอย่างเลย อ่าฮะนี่มีเป็นลายนะ N เราอัปเกรดลายนะครับ499เลยเหรอ เบ็ดต่อไปนะครับเบ็ดน่ารักนะครับ999นะ อันนี้ก็999เหมือนกันนะ light wood เนาะ เป็นไม้เบา โอเค แล้วก็ Evil Steel นะครับตอนนี้มีเยอะสุดคือ10,000นะ Galaxy กับ Rainbow แล้วก็ตรงนี้มี Bobber นะ คิดว่าน่าจะบวก stat ด้วยหรือเปล่าหรือว่ายังไง เขาบอกไหมอ่ะเขาไม่บอกเลยว่ามันได้อะไรยังไง อะไร อ๋อ quest ครับอันนี้ quest รับมา ให้เรา อะไร มันเป็นชื่อ quest มั้งเมื่อกี้นี้นะเขาบอกให้เราไปจับกุ้งให้หน่อยนะครับ Bobber โอ้ fishing fish ครับผม ปลาตกปลา soy sauce ครับ ปลาอาไข่ common อะไรมั้ง อ่ะ อ๋อโอเค จริงด้วยฮะ หลอดไอ้นั่นไม่ใช่หลอดที่ว่าเพิ่มเร็วจริงด้วยครับสังเกตมาสักพักแล้วว่ามันไม่ได้เพิ่ม แต่มันต้องเก็บอ่ะ <laughs> ไม่งั้นหลุด โอ้ นี่ครับ quest เสร็จแล้วนะได้กุ้งแล้วแล้วไง ไปส่ง quest เชฟ If you find the shrimp here you go quest complete ครับได้มา101เลยนะ เลขพี่อีกนิดหน่อย โอเครับอีกได้เลยไหม น่าจะรอๆนะ ไออันนี้คือปลาที่เรามีทั้งหมดเลยนะครับมีทั้งหมดกี่ตัว ไม่บอกแต่ว่านี่แหละ มีฮิ้วนี่มีฮิ้วตัวนี้กับตัวนี้นะมีฮิ้ว2ตัว แซลมอนนี่ใหญ่มาก8กิโลกรัม โอเคมาดูราคาหน่อย อู้ ปลาย่าง32โอ้ตัวนี้ชิว70เลยนะ แล้วชิวอีกตัวหนึ่งอ่ะ อันนี้เป็นปลาอะไรเหมือนกันนะนิกิรินะครับ60เนาะน่าจะเป็นตัวเล็ก แล้วก็อันนี้ชิวเนาะเป็น common เองนะ40เลยนะ โอ้แสดงว่า มันช่วยได้เยอะมากเลยอะ modify แซลมอน31 เออ ปลาตกปลาได้แค่35โอเคขายไปหมด ได้มา500ตอนนี้เราซื้อ ไอ้ มันไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ย เอ่ม นั่นแหละ ไม่รู้ศัพท์ไง แต่เรามาแล้วก็ได้นะ Noodle line นะครับ เส้น มา แล้ว เราใส่เลยไหม อ๋อ นี่ปะ Some basic fishing line can catch some most fish. Area line seem like food in the fish. อ๋อ อันนี้เราจะมีโอกาสตกได้ปลาที่เป็นแบบอาหารใช่ไหม เหมือนกับเมื่อกี้ที่มีแบบนิกิริอะไรพวกนี้ปะ เราตกมาสักพักหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เลเวล5แล้ว เนาะแล้วก็มีปลาอยู่เยอะอยู่นะนี่ ถือว่าเยอะ เราจะได้ตังค์เท่าไหร่กันเชียว โอเคเราขายเลยแล้วกันเนาะ อู้ได้มา1,100นะครับ เนาะซึ่ง มันจะบวก stat อะไรไหม หรือมันจะแค่ไอ้นี่เฉย เพราะงั้นผมลองเอาอันนี้แล้วกันนะ เพราะว่า หรือว่าเอาอันนี้ดิ เอาอันนี้แล้วกันนะครับ ไม้ เบา ปึ๊บ ลอง test ดูสิ อ๋อ โอเคนะครับ เหมือนจะไม่ได้บอกอะไรนะ หรือว่าบอกมีไหม มีตรงไหนที่บอกไหม เขาไม่บอกอะไรเลยอะ อ้าวอันนี้ bestiary นะ โอ้ ก็มีปลาเยอะอยู่นะนี่ เรายังตกมาได้ประมาณไม่ถึงครึ่งเลย โอเค แล้วนี้ก็จะน้อยกว่านี้ แต่ว่าเบ็ดเนี่ยไม่ได้บอกอะไรเลยนะสิ โอเคนะครับ ไม่เห็นความแตกต่างหรือว่ามันจะไม่แตกต่างมันเป็นแค่ skin อะไรอย่างนี้หรือเปล่า มันก็มีเป็นไปได้อยู่นะเพราะว่าเกมนี้มันมีให้อัพ stat ไง แล้วก็น่าจะไปเพิ่มอย่างอื่นเอาก็คือ bobber เหรอ อันนี้อาจจะมีก็ได้นะ bobber เนาะแต่ที่แน่ๆเนี่ยมีนะครับลายมีเนาะมีความสามารถอยู่ เบ็ดเนี่ยไม่แน่ใจอาจจะเป็นแค่ skin หรือเปล่า เพราะว่าเมื่อกี้ไม่เห็นความแตกต่างนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับ